โยมบอกว่ามันยังไม่สวยนะครับ เพราะว่ามันค่ำแล้วนะครับนี่ <laughs>
ไปก่อนแล้ว
สาวขอนแก่นนะครับ อยู่โน่นนะครับเนี่ยขาดแต่หนุ่ม
หนุ่ม
นครนายกนะครับ ยังไม่มานะครับ
ไปไหนแหละหนุ่มนครนายก
สามีเพิ่นเด้
ไม่ใช่ยังไม่ตื่นบ่คือจังว่ามาด้วยกันอยู่
พอกิติ มื้อเช้า
บ่เราเฮ็ดอยู่ในครัวโอ้
อย่าไปตีบ่ได้เด้สามีเพิ่นนี่ตีบ่ได้
บ่ตีดอกบ่ตีเพิ่นดอก
ตีว่านอนบ่ตื่นนี่ผิดคิงให้เด้
บ่ใส่กระดาษนี่
โอ้ยนี่นะครับนี่ มีเทพบุตรมาด้วยกันกี่คนเทพบุตรนี่
นี่จะใส่ค่ะ เทพบุตรสองค่ะ
เทพบุตรสองนะครับ นี่มาจัดดอกไม้นะครับนี่ นะครับ ถ้าเป็นเทพบุตรจะจัดดอกไม้สีขาวนะครับ <laughs> เอาเห็นดอกไม้ขาวกระทวงมาสีขาวแล้วเนาะ เทพธิดาจะหลายสีนิดหนึ่งนะครับนี่ <laughs> สีลายพระย่อยก็มีนะครับนี่
ขาวล้วนครับ
<laughs> เอาไปประดับหมองใดเนี่ยล่ะนี่
โต๊ะหมู่ครับ
ตัวมูตีทั้งลานถ้ำผุนเนาะเอา ทิศประวัติสาธุอนุโมทนานะครับนี่ นะครับบารมีมากขึ้นก็เลยสมบูรณ์ขึ้นนะครับ นิดนึงนะครับนี่
วันนี้มาหาอาจารย์กาแฟ
ไปนั่นด้วยล่ะนั่นละเขาไปซุ่มนั่นนะนั่นเพิ่นกำลังจัดให้อยู่นั่น
โอ้ครับ อาจารย์อันนี้ยาเขียวครับไว้นวดพาไม่ดม
โอ้ มียาเขียวไว้แก้วิงเวียนด้วยนะครับนี่
ห้ามเลือดห้ามเลือด สวัสดีครับ สวัสดีครับสาธุบุญเลยสาธุบุญเลย
โอ้ย ว่าแต่ย่างไก่บ่ได้เนาะสนใจแล้วนั่นนะ เดินผ่านไม่ได้เลยนะครับช่างจัดดอกไม้นะครับเรียกทุกคนนะครับนี่
ลูกหลานพระอาจารย์เถอะนะ
โอ้ย
คือว่าชวนมาเอาบุญในผู้จัดดอกไม้งามๆหัน
ลูกหลานก็เห็นกับผู้ใดภาพนี่ล่ะ <laughs> สิเฮ็ดหยังเป็นเนาะวัน
ว่าเป็นจังใดเจ้าของร้านดอกไม้เนี่ยบอกมาจัด
เด้อนะครับ
ไม่ว่าง
มาจัดดอกไม้ซอยเนี่ย
สงสัยจะหลงทางแล้วนะครับมาวัดเก่าบ่อก็มาแต่มืดๆนะครับแต่ละวัน <laughs> ญาติพี่น้องหลงทางแล้วนะครับเมื่อก่อนนี้มาสะดวกอยู่นะครับแต่ทุกวันนี้ไม่ค่อยสะดวกแล้วนะครับนี่ <laughs> ดอกอีหยังเนี่ยล่ะเนี่ย
ดอกกล้วยไม้ดอก
จัก
มามีคาร์เนชั่น
คาร์เนชั่น
ดอกคาร์เนชั่นนะครับ
ดอก เบญจมาศ
นะครับ
ดอกมัม
คุณแม่ดวงนะครับมีสวนอยู่สวนดอกไม้อยู่ที่นครปฐมนะครับก็เลยเอา ดอกไม้มาด้วยนะครับนี่
อ๋อนี่ไม่ใช่มัมมันนี่คัตเตอร์เนาะ
ใช่ค่ะคัตเตอร์ขาว
คัตเตอร์ม่วงกับคัตเตอร์ขาว
คัตเตอร์ม่วงคัตเตอร์ขาว แต่ดอกกล้วยไม้นี่มาแต่นครปฐม
นครปฐมค่ะแม่ดวงเอามา
ค่ะ
นครปฐมคุณแม่ดวงนำมานะครับนี่อยู่ได้นานนานนะครับนี่
กล้วยไม้ แม่ตั๊กเป็นคนออกตังค์
แม่ตั๊กเป็นคน
โมทนาบุญ
แม่ดวงเป็นคนนำมาเอา
ถูจ้า
สามอันนี้บนนี่สาม เขาเอิ้นหยังเลยนี่
สามมัด
สามสี่มัดได้นี่หนึ่งสองสามเว้ย
หนึ่งสองสามสี่
สี่มัดผุนได้นี่
ค่ะ
แม่นิดเป็นคนโทรสั่งให้
แม่นี่ <laughs> โอ้ย
จากหาดแพง
บุญโฮม
ทำงานกันเป็น
เป็นทีมค่ะ
โอ้ย
คนละแผนกกันนะต้องให้พี่จิติมาเล่าเรื่อง
นะครับ แผนกสั่งแผนกซื้อแผนก
อะไรนะ
แผนกขนส่ง
ขน แผนกประดับอีกนะครับนี่
ค่ะ
แผนกจิปาถะเป็นแผนกเสียบแผนกจัดพุ่ม
<laughs> นะครับ เข้าใจเอาเองเด้อนะครับนี่
อาจารย์อยู่แผนกไลฟ์สด
ร่วมแรงร่วมใจค่ะ คนละไม้คนละมือค่ะ
นะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงอายุยืนคนละ200ปี200ปีเด้
โอ้ย
อ
เอา120จะพอ200หลายบัว
ไปเว้าหม้องใดฮะเจ้าก็บ่เอาเด้เนี่ย200ปีมันจั่งใด
มาดูแล อายุยืนขนาดนั้นขอให้ลง
อายุ
ขนาดผู้เฒ่าๆ
แข็งแรงนะถ้า
ไปบิณฑบาตเว้าขอให้อายุยืน200ปีโอ๊ยบ่เอาบ่เอา
มันไกลโพด ไม่ไปเอาเลยนะคะ
เด้อนะครับมันนานเกินไปก็ไม่ไหวนะครับกลัวจะไม่มีคนดูแล
รุ่นลูกรุ่นหลานเขาสิหลายรุ่นมาเบิ่งเฮาเอ้ยหรือเขาสิบ่เบิ่งเอ้ยหรือเขาสิจังได
เขาบ่เบิ่งแล้ว
โอ้ย
กลัวว่าเขาจะไม่ดูเราสิ
อ่ะจะโชว์ดอกไม้
มองกล้องเด้อนี่เด้อ มันต้องยกขึ้นตรงไหนมาประดับนำนะ
ต้องยกหลาย
กล้องอันนี้งามเลยนี่ว่าแต่ถ่ายผู้ใดนี่งามเบิดเด้อ เอาขอบคุณมากๆ
ขอบคุณนะคะ
วีโว่บอกคะ
เด้อนี่เด้อ
วีโว่
เดี๋ยวให้จัดงามกูจักหน่อยจังสิมาถ่ายอีกรอบนึง
ซัมซุงค่ะ
อันคือกันเบิดซื้อกับทีมงานให้ใช้แบบเดียวกันยี่ห้อเดียวกันรุ่นเดียวกันมันจังบ่เถียงกันนั่น
ๆมาของไผก็งามบ่งามวะ
ไปทางเดียวกัน
แม่น
วีโว่บอก
บัดหาจมให้ผู้ใดว่าถ่ายบ่งามก็เป็นญ้อนฝีมือเจ้าเนาะ
กล้องรุ่นเดียวกัน
ที่แรกว่าสิซื้อคนละอันกันให้เฮ็ดงานน่ะนะก็เลยเอารุ่นเดียวกันนี่แหล้วมันจังสิบ่ผิดกันว่าซั่น
เราต้องซ้อมบูธมาใครสะดวกมาช่วยจัดดอกไม้นะ
เด้อนะครับ แต่มื้อนี้ทีมงานจักเป็นหายไปไสบุนี่มื้อนี้ ป้าปิยสุน แต่หายไปแต่เช้าแล้วนะครับทีมงานสงสัยกลับไปเยี่ยมบ้านนะครับนี่ ปีใหม่นะครับคงจะคิดถึงบ้านเหมือนกับพระนี่นะครับนี่ เมื่อวานนี้กับผมอาตมาภาพก็ไปเพิ่งจะกลับมานะครับ
เอาคือบนเราพี่น้องมันจะเตือนมาจัดดอกไม้สัน
ลืมเดี๋ยวนี้แต่เราแต่เนื้ออื่นขอแต่เงินมาใส่
โอ้ย
นะครับพูดออกสื่อแล้วนะครับนี่